อันนี้ถามจากออสเตรเลียหนูจะได้ลูกชายหรือลูกสาว นะเขาถาม สิบแปดจุดสามหนึ่ง อยู่ที่นี่นะ สิบแปดจุดสามหนึ่ง หนูจะได้ลูกชายหรือลูกสาวอาจารย์นะท้องอยู่ จริงๆเป็นสาวก็รู้แล้วนะ อันนี้ในยามถามได้สุภา สุภาดาวราหูนะ สุภาตามเลขสี่ไปมรณะ มรณะเลขสี่นะตามเลขหกไป เลขหกมานี่นะปุตตะอ่าตามเขาเลยตามยามเลยปุตตะหกเจ็ดเนี่ย มันก็ระบุเพศไม่ได้ เขาถามว่าเขาจะได้ลูกชายลูกสาวเขาไม่ได้ถามว่าหนูจะติดไหมลูกถ้าถามว่าติดไหมนี่มรณะไม่ติดแน่ แต่ถามว่าจะได้ลูกชายลูกสาวก็ไม่เกี่ยวแล้วอ่ะใช่ไหมก็ไม่เกี่ยวแล้ว แต่นี้ภพมันไม่ชัดเราต้องมาถอดภพนะเราก็ถอดภพออกมาว่าว่าแต่ละดาวที่ได้มาจากไหนนะ เราก็ดูดาวราหูก่อนมาจากไหนตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งมาจากนี้ดาวเจ้าเรือนถอดจากดาวเจ้าเรือนอ่ะนะมันก็มาจากปุตตะ มาจากปุตตะตัวหนึ่ง ดูดาวสี่ตัวมาที่ไหนนะ ดาวสี่ตัวนึงอยู่นี่ตัวนึงอยู่สุภาพอยู่แล้วก็คืออันนี้นะอีกตัวนึงดาวสี่อยู่นี่นะมาจากวินาศ มาจากวินาศก็ยังไม่ชัดว่าเพศไหนนะ แล้วก็มาดูปุตตะดาวศุกร์นะปุตตะดาวศุกร์ ดาวศุกร์ตัวหนึ่งก็อยู่ที่นี่นะ อยู่ที่ตนุ ตนุเราวงเลย ตนุเราก็จำไว้ก่อนว่าตนุก็คือตัวคนถามอ่ะนะตัวคนถามศุกร์อีกตัวอยู่มรณะเราก็ไม่ต้องดูส่วนเลขเจ็ดอีกตัวอยู่พันธุนะ เลขเจ็ดตัวพันธุก็ถือว่าพันธุก็เกิดจะตอบเพศได้ละนะแต่เราทายตนุเลยว่า ถ้าถามว่าลูกเพศไหนเนี่ยตนุเนี่ยเพศเดียวคนถาม ตนุนี่เท่ากับเพศเดียวคนถามนะถ้าคนถามผู้หญิงเขาเป็นผู้หญิงอ่ะ ที่เดียวคนถาม คนถามเป็นผู้หญิง ลูกก็ต้องเป็นผู้หญิงนะตนุ ถ้าเกิดออกปัตตนิ ปัตตนิก็คือเพศตรงข้ามคนถาม แต่นี่ในยามนี้เราถอดมาได้ได้ตนุแล้วอะ
ขออนุญาตนะคะ พระอาจารย์บอกให้มาบอกอาจารย์ว่าเมื่อวานพระอาจารย์ใส่ซองไปพันห้า เพราะว่าที่หนูเอาไปถวายก็เอาไปถวายอย่างนั้นเลย แล้วก็พระอาจารย์ก็บอกว่าให้มาบอกอาจารย์